bu khiền bu khiền, một nửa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 , อเมาี่ก็ดสิบห้าจาเป็นเที่ติร์นอันนี้เปิดขอข้อสาม้ไรก้าวฟเมนมีบรรหมานิ่งๆห่นตั้งข้าวไร่ไม่ไปรถตาจะไแม่แม่ะนอนทัารเอา 你莫开那点门哈。